เข้าไปเลยนะคะ วันนี้ใครจะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านรู้เรื่อง และตอนนี้ล่ะค่ะนาทีทองไม่มีนาทีไหนดีกว่านี้แล้วนะคะ อยู่กับหมอเนมหมอนบเราเอาคูปองฟรีมาแจกนะคะ วันนี้แจกเยอะมาก แจกจุกจุกเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยฮะอยากได้คูปองฟรี
เริ่มเลยใครมาถึงก่อนก็มีสิทธิ์ลุ้นก่อนนะคะ ขอสงวนสิทธิ์5คูปองฟรีหลังจากนี้ให้กับคนที่
รางวัลใหญ่ออกมาอีกแล้วหมอเน
อะไรเอ่ย
ม พัดลมมินิครับ
พัดลมมินิ
จากคุณแฟนนะฮะ
ยินดีด้วยนะคะ เริ่มเลยนะคะ ใครอยากได้คูปองฟรีนะคะ
โอ้โหไปดูหมอลำเลยฮะ
ใครอยากได้คูปองฟรีเตรียมบัตรประชาชนของท่านในมือไว้ให้ดีนะคะ
เตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับ
5 คูปองฟรีต่อจากนี้จะแจกให้กับผู้โชคดีสำหรับท่านที่มีเลข ในบัตรประชาชนขึ้นต้นด้วยเลข 4 ลงท้ายด้วยเลข
มีไหมครับขึ้นต้นได้ลงท้ายด้วยเลข4ครับวันนี้
4
4/4
หมอชอบเลข 4 มากเลยค่ะ เป็นเลขมหาอภิมหามงคลนะคะ อำเภอสตึกต้อง 3 เดี๋ยวเป็นโจทย์ต่อไปนะคะ วันนี้ขอแจกก่อนเพราะว่าเป็นวันที่หายากมาก 4 เดือน
โอ้โห
4 นะคะ
เลขนี้ครับ
4 เดือน
4 บน 4 ล่างนะเนี่ย
4 ไม่มีใช่ไหมคะ ยังไงก็ไม่มีเพราะว่าสตึกขึ้นต้นด้วยเลข 3 พี่นพ
โอเค
เปลี่ยนใหม่ค่ะ ถ้างั้นลงท้ายด้วยเลขตองนะคะ ลงท้าย 2 ตัวค่ะ 44 ค่ะมีไหมคะ
มีไหมฮะ 44
ลงท้ายด้วยเลข 44 หมอชอบเลข 4 ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ เลข 4 คือเลขมงคลนะคะ มีไหมคะ เลข 4 ต้อง 2 ตัวนะคะ ใครที่มีเลขลงท้ายบัตรประชาชน 44 เดินมารับคูปองฟรีที่เวทีมอไซค์ได้เลยนะคะ ตอนนี้สต๊อกมาเนาะนอบันนี้ ใครที่ลงท้ายด้วย 44 นะคะ บัตรประชาชนลงท้ายด้วย 44 เดินมารับคูปองฟรีได้เลยนะคะ เรามีโควต้าสำหรับ 5 ใบสำหรับผู้โชคดีนะครับ ถ้าไม่มีเราจะข้ามนะคะ ครั้งที่ 1 นะคะ มีไหมคะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมา
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับน้ำตาลจากโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์นะฮะ
มีค่ะหมอนบเดินมาแล้วจ้า ใครบอกว่า
โอ้โห
44 ไม่มีนะคะ
ไหน
ขอดูหน่อยนะคะ คุณพี่วารุณีสายซอยนะคะ ลงท้ายด้วย 44 ถูกต้องค่ะรับ
โอ้โห
โอ้โห
ยินดี
ค่ะ
ตบมือนะครับตบมือนะครับน่าได้บัตรฟรีครับเนี่ยหายาก
มาแล้วคนแรกยังมีอยู่ไหมคะ เลขบัตรประชาชนด้วย 44 รับฟรีไปเลยคูปองมีจำนวน 5 ใบนะคะ ถ้าไม่มีเราจะข้ามแล้วนะคะ 44 นะคะแสดงว่าเลขนี้ไม่มงคลหมอน้อง คนสตึกไม่ชอบเลข 4 นะคะอ่ะงั้นเปลี่ยนเลข บัตรประชาชนเหมือนเดิมนะคะ ใครที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 88 มีไหมฮะ 88 ฮะ
โอ้โห
โอ้ 88
เลข 88ครับ
เลขมงคลนะฮะ ถ้าเป็นป้ายทะเบียนก็คือแพงมากนะฮะ
โอ้แพงมากครับหมอครับ
เลขทะเบียน <laughs> เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย
รางวัลใหญ่ครับเสื้อจากร้านครูพันธ์นะครับออกอีกแล้วโอ้เสื้อสีเขียวด้วย
ยินดีด้วยนะคะ เลขบัตรประชาชนลงท้าย
และเสื้อจากบริษัทจำกัดศึกษาพันธ์ด้วยนะครับ
เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 88 มีไหมคะ ถ้ามีเดินมารับคูปองฟรีได้เลย ที่เวทีมอเตอร์ไซค์นะฮะ เหมือนจะยากไปอีกละหมอนบขอตัวเลขหน่อยค่ะหมอนบ2ตัว
ขอเลขตัวเดียวเลยครับเลข8ครับเลข 8 เลขเดียวเลยชอบเลขเดียวเลข8 เป็นสัญลักษณ์ของ
เลขเดียวเลยเหรอฮะ เลขเดียวเลย
Infinity นะเลข8 ครับ
Infinity เลข 8 เลขเดียวใครลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะ มีโควต้าสำหรับ 4 ใบนะคะ คูปองฟรีมาถึงก่อนรับก่อนได้เลยนะคะ พี่เสื้อเขียววิ่งมาด้วยความเร็วแสงนะครับเลข
ได้ทุกคนนะครับเลขลงท้ายด้วยเลข8 ได้หมดนะฮะ
โอเค รับไปเลยนะคะ ตอนนี้เหลือ 3 ใบ
โอ้มาแล้วหนึ่งคนครับ
ตอนนี้เหลือ 3 ใบสำหรับคนลงท้ายด้วยเลข 8 บัตรประชาชนนะใครมาถึงก่อนรับก่อนเลย
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
นะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
4 5 คน
รับไปเลยนะครับ
8 ครับ8 ครับ 8
รับไปเลยนะครับ รับไปเลย มีไหมครับพี่มีไหม โอเค ถ้ามีหนูหาให้ค่ะ หนูหาคูปองฟรีให้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่วิ่งมาด้วยความเร็ว4คูณ 100
4 คูณ 100เลยใช่ไหม
4 คูณ 100นักกีฬาสตึกนะฮะ ขออนุญาตนะครับ
เพราะวันนี้วันที่ 4เดือน4ครับบวกกันได้8พอดีนะฮะ
โอ้เราได้
ได้เลยนะครับผมให้รางวัลสำหรับความร่วมมือในการร่วมสนุกเกมรับไปเลย1ใบนะจ๊ะ
คุณหมอครับมามีชาวต่างชาติมาร่วมจับฉลากกับเราด้วยหนึ่งท่านครับ
ขอพิธีกรภาษาอังกฤษจากหมอนบฮะ
หมอครับ
Hello, welcome to Stick ครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค
รู้สึกว่าเขาจะพูดภาษาไทยนะ
สวัสดี Hello welcome นะฮะ
Welcome
โอเคนะคะ ก็เลข 8 ผ่านไป อีกสักหน่อยหมอนบคูปองเราเยอะมากนะคะ วันนี้เรามาชิงโชคเรามาทำบุญกับกิจกรรมตักปลาพาโชคเข้าวันที่ 4 แล้วนะครับ หลายคนหนูเชื่อว่าเดินทางมาร่วมกิจกรรมกับเราตั้งแต่วันแรก
หมอเนมสังเกตนะครับทุกท่านนะครับที่เดินเข้ามาตรงซุ้มตักปลาพาโชคนะครับดูรางวัลอีกแค่2วันสุดท้ายนะครับรางวัลด้านหน้ามีเยอะขนาดไหนไม่ว่ามอเตอร์ไซค์จักรยานและก็จักรยานไฟฟ้า
ถูกต้องครับแล้วลูกปลาที่ลอยอยู่ในอ่างของเราไม่ได้เติมเพิ่มนะครับ รางวัลใหญ่ของเราก็ใส่ไปแล้วตั้งแต่บ่อเปิดตั้งแต่ 17:30 น.ตอนนี้นะคะรางวัลใหญ่ของเราเมื่อวานไม่ออกนะคะรถจักรยานยนต์ทางทีมงานใส่เข้าไปแล้วแต่ไม่ออกนะคะฉะนั้นวันนี้ทบยอดไปเลยรางวัลใหญ่วันที่ 4 ต้องออกแล้วแหละ
ถูกต้องครับเพราะว่าเราเหลือเวลาอีกแค่2 วันนะหมอเน
ถูกต้องครับหมอนพโอเคแจกคูปองฟรีเลยดีกว่าหมอนพต่อไปนะเอามีคนตบมื
มีเสียงเฮอีกแล้วอยากฟังเสียงเฮนี้มากเลยอยากประกาศจริงๆนะฮะ
อ ใช่
พัดลมหมอเนมพัดลมจากโฮมโคราชนะฮะ
ยินดีด้วยนะคะพัดลมของ
แบงค์อยู่ในกระเป๋าตังค์ของท่านนะฮะ
แบงค์ที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ของท่านเลขของ ที่อยู่ในแบงค์อาจจะพาท่านได้คูปองฟรีก็ได้นะคะ
จะทำเป็น
เรามีโควต้าทั้งหมด 5ใบฟรีครับหมอนพ
กั้น ล็อกไว้ดีมากท่านผู้ชม
ผมเป็นคนชอบเลขตัวหนึ่ง
ก็คือจะกั้นไว้
คือเลข
คือเลข 3
ป้องกันดูแลความ
เลข
เพราะเลข 3 บ่งบอกถึงความรักเลขแห่งความรัก
เรียบร้อยความปลอดภัย อย่างดีเยี่ยมทีเดียว
โอ้โห
ก็จะเอานำ
ดูเป็นคนมีความรู้นะคะ
ใครก็ได้นะครับที่มีธนบัตร ลงท้ายด้วยเลข
เลข
83ครับเนี่ยไม่หวาดไม่ไหวจริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วของทุกอย่างก็คือได้รับการบริจาคจากผู้ใหญ่ใจดีในสตึกทุกคนทุ
ตรงนั้นโต๊ะนั้นจะเป็นโต๊ะจำหน่ายบัตร
ทุกคนครับ
กราย
สำหรับที่จะไปตักปลาพายโชคท่านผู้ชมบาทละ 20 บาทเท่านั้นเองก็มีเจ้าที่
ขนาดที่แบบโอ้โหแค่เดินมานะครับเดินทางมาร่วมสนุกกันร่วมชิงโชคกันร่วมทำบุญกัน
จำหน่ายขายบัตร
ในการที่แบบชิงโชครางวัลใหญ่แถมได้ดูหมอลำแบบวงใหญ่ๆ 5
ราคา 20 บาท
ฟรีด้วยนะฟรีด้วยนะ
คืน ใช่ ต้องขอบคุณทางสตึกด้วยเพราะเราได้ไปดูหมอลำ5 วัน 5 คืนนะฮะ
แบบฟรีๆปกติเขาให้ซื้อบัตรเนาะแต่นี่คือ
เราชอบมาก
ก็เข้าฟรีไปเลยนะจ๊ะอ่ะอยากแจกต่อแล้วค่ะหมอนพอยาก
ที่จากเจ้าพ่อวังกรูดครับเก้าอี
ขอได้ไหมหลังจากนี้ไม่เกินครึ่ง
้ ตาลจากโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์
ขอบคุณครับขอบคุณเฮียเซนด้วยนะครับพี่นพที่สนับสนุนคูปอง
ขอบคุณท่านประธานจัดงานด้วยนะครับให้คูปองฟรีมานะครับ
ท่านประธาน หนูไม่คิดว่าแม่ลูกอ่อนสตึกจะเยอะขนาดนี้ค่ะคืออยากให้แบบของขวัญสำหรับน้องไงเพราะว่าบางทีแบบเขาก็อุ้มลูกมาร่วมงานกับเรานะพี่นพเนาะ
เก้าอี้จากเจ้าพ่อวังกรูด
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห มาเลยตอนนี้อยากประกาศรางวัลใหญ่มากเลยครับ
อยาก
กินผิด
ไม่ได้กินกัญชาโดยตรงฮะไปกินปลาร้าส้มตำยินดีด้วยนะคะ
กินปลาร้านะครับ ตะกร้าดำจากร้านจากมีนา 2ด้วยนะครับ
เวทีสวยงามมากโอเคท่านผู้ชม ขอภาพบรรยากาศไว้
หลายคนอยู่
โอ้โห
แต่เพียงเท่านี้
กับเรา
ออก
ก่อนเด้
ตั้งแต่
เรื่อยๆครับกระติกน้ำออกอีกแล้วครับ
อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ
หลายคนอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกนะคะยกตัวอย่างเช่น
ตอนนี้เวทีด้านหมอลำเสียนามเสียงวิหก
คุณแม่ที่ขายไส้กรอกคุณพ่อที่ทอดหอยแล้วก็คุณแม่ที่ขายพัดนะคะต้องขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนเรานะคะเขาบอกว่าไม่ขอบคุณฉันก็อยู่ค่ะเพราะฉันขายของ
ก็ เสร็จสมบูรณ์ เรียบร้อยพร้อมที่จะทำการแสดง
พัดนี้พัดเย็นจริงครับนางหมอเน่ไปครับหมอเน่ไปซื้อพัดมาจากร้าน
สักครู่หนึ่งก็คงจะได้ชม
คุณป้าเขานะฮะ
คุณป้าใช่นะคะแล้วคุณป้าเขาก็จับฉลากกับเราทุกวัน
ตอนนี้ ผู้คนก็เยอะ มากแล้วก็ทยอยเข้ามา
พัดไม่เย็นยินดีคืนเงินนะฮะ
<laughs> พัดไม่เย็นยินดีคืนเงินนะคะ
กรอบรูปครับกรอบรูปจากสมนึก2นะฮะออกอีกแล้ว
ยินดีด้วยนะคะ ก็
เล้งหอยทอดก็อร่อยครับผมกิน2 วันแล้ว
ของรางวัลนะคะอย่างน้อยๆที่ทุกคนได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะคะบอกเลยว่าเราแกะกล่องใหม่ทุกวันนะคะ
ตอนนี้ผู้คนก็ทยอยเข้ามาเยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะได้ชมบรรยากาศของคิว
แกะกล่องใหม่ทุกวัน
ของหมอลำ
หมดเราก็ไปซื้อมาใหม่หมดเราก็ไปขอไม่สิเราไม่ได้ซื้อเลยนะคะหมดแล้วก็ได้ของสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีในสตึกมาทุกวันนะคะ
เสียงวิหกนกพงศกรก็จะได้ชมกัน นะครับ
ข่าวสารจากธรายุทธฟาร์ม
เลขเข้ามาจ้าเลขเข้ามาช่วงนี้นาทีทองนะคะ